เทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน ปัจจุบันในชีวิตประจำวันกับเทคโนโลยีต่างๆ เราใช้กันจนเป็นปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีสารสนเทศ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัย ซึ่งมีการใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือประกอบช่วยในการเรียนรู้หรือการใช้เครื่องมือต่างๆ ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันด้วยเหตุผลนี้คนรุ่นใหม่ จึงควรเรียนรู้และเข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อจะได้สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและประเทศชาติต่อไป คอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี การเข้าใจความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศ อาจเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการทำความเข้าใจที่มาของสารสนเทศก่อน ซึ่งที่มาของสารสนเทศก็คือข้อมูล ข้อมูล Data เป็นข้อเท็จจริงที่มีการรวบรวมเอาไว้ ซึ่งอาจอยู่ในรูปแบบตัวเลขสัญลักษณ์ตัวอักษรภาพเสียงหรือหลาย ๆ อย่างที่กล่าว มาประกอบกันบางครั้งอาจเรียกว่าข้อมูลดิบ Raw Data สารสนเทศ Information เป็นสิ่งที่ได้จากการนำข้อมูลไปจัดเรียงวิเคราะห์แปรรูป หรือประมวลผลเพื่อให้ได้สิ่งที่มีความหมาย และมีคุณค่ากับผู้ใช้หรือกล่าวได้อีกอย่างว่าสารสนเทศคือข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลแล้ว สารสนเทศที่ได้จากการประมวลผลค่อน อาจถูกนำกลับมาเป็นข้อมูลนำเข้าเพื่อประมวลผลอีกครั้ง เพื่อให้ได้สารสนเทศใหม่ เช่นคะแนนของนักศึกษาที่ได้จากกิจกรรมการเรียนการสอนแต่ละอย่างเป็นข้อมูลนำมารวมกันได้คะแนนรวม จัดเป็นสารสนเทศ ต่อมานำคะแนนรวมมาตัดเกรดที่ได้จัดเป็นสารสนเทศใหม่ ที่ได้จากการประมวลผลสารสนเทศเดิมเป็นต้น เทคโนโลยีสารสนเทศ Information Technology หมายถึงเทคโนโลยีที่นำมาช่วยในการจัดเก็บประมวลผลค้นคืน และเผยแพร่สารสนเทศต่างๆ นั่นเอง โดยมีเทคโนโลยีหลักๆ ที่ถูกนำมาใช้คือเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์กับเทคโนโลยีการสื่อสาร และโทรคมนาคม ข้อดีของเทคโนโลยี 1. ลดระยะเวลาในการทำงานลงสะดวกสบายขึ้น 2. ประหยัดค่าใช้จ่ายในการทำงานและดำเนินงานอย่างรวดเร็ว 3. ให้ความบันเทิงแก่ผู้ใช้งาน 4. ใช้ค้นหาความรู้ได้เข้าถึงทุกข้อมูล 5. ใช้เป็นสื่อในการเรียนการสอนหรือแนะนำองค์ความรู้ได้ ข้อเสียของเทคโนโลยี 1. เกิดขยะของเทคโนโลยีเพิ่มขึ้น 2. ทำให้ไม่เกิดการออกกำลังกายใช้ร่างกายและแรงน้อยลง 3. มีการหลอกลวงจากผู้ที่เชี่ยวชาญในช่องโหว่ของเทคโนโลยี 4. ประชากรบางส่วนเข้าไม่ถึงเทคโนโลยี 5. การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีที่รวดเร็วทำให้ต้องปรับตัวใหม่ๆ อยู่เสมอ ตัวอย่างของเทคโนโลยีที่อยู่รอบตัวเรา โทรศัพท์สมาร์ทโฟน โทรศัพท์นั้นมีอิทธิพลเป็นอย่างมากในหมู่คนณปัจจุบัน สามารถอำนวยสิ่งต่างๆ ให้แก่ผู้ใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาข้อมูลที่รวดเร็วให้ความบันเทิงความเพลิดเพลิน และยังสามารถติดต่อผู้คนได้อย่างง่ายดายแม้จะอยู่ห่างกันไกลแค่ไหนก็ตาม คอมพิวเตอร์ เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่อำนวยความสะดวกสบายให้กับคนเราช่วยเพิ่มความสามารถในการทำงานที่รวดเร็ว หรือนำไปใช้ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นใช้ในการทำงานกราฟิกงานออกแบบต่างๆ เขียนโปรแกรม และยังให้ความบันเทิงได้หลากหลายเช่นกัน โทรทัศน์ เป็นเทคโนโลยีที่แสดงสื่อออกมาจากภาพเป็นสิ่ง อำนวยความสะดวกให้กับผู้คนด้วยการดูและการฟัง ใช้ในการดูเสพสื่อบันเทิงต่างๆ ที่ต้องการ หรือสามารถรับฟังข่าวสารต่างๆ ได้ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันได้อย่างท่วงทัน